ทีนี้มาต่อกันกับอีกข่าวหนึ่งผู้ฟังมาดูกันที่ข่าวคราวของสถานการณ์โควิดกันบ้างนะคะ ก็วันนี้อย่างใน หน้าหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจค่ะวันนี้หน้าหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเนี่ยเขาก็จะลงพาดหัวข่าวกันเอาไว้ ก็ที่บอกว่าเริ่มมีแนวโน้มนะคะจะล็อกดาวน์พื้นที่สี่จังหวัดใต้แล้วล่ะค่ะนะคะทั้งนี้ก็เป็นเพราะสถานการณ์ตัวเลขต่างๆเนี่ยยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะจอล็อกดาวน์สี่จังหวัดใต้สกัดโควิดค่ะ โดยเมื่อวานนี้คุณผู้ฟังทางนายแพทย์กิติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ออกมาพูดนะคะถึงการลงพื้นที่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งที่ยะลาสงขลาปัตตานีซึ่งก็พบว่าต้องมีมาตรการต่างๆเข้มมากขึ้นค่ะอย่างการส่งเสริมร้านอาหารร้านค้าหรือว่าการดำเนินการต่างๆเกี่ยวกับมาตรการโควิดปลอดภัย หรือว่าโควิด free setting เนี่ยแหละแล้วก็การป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลและนอกจากนี้ก็ต้องเร่งนะคะส่งเสริมให้เกิดการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลซึ่งในพื้นที่ยังไม่ค่อยมีการดำเนินการมากนักเพราะฉะนั้นค่ะทางกรมอนามัยศูนย์อนามัยเขตสำนักงานป้องกันควบคุมโรคเขตสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะต้องตื่นตัวนะคะในเรื่องนี้ให้มากขึ้นโดยในช่วงแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรณรงค์มากนักนะคะซึ่งก็ได้ให้นโยบายไปแล้วโดยตอนนี้ทางนายแพทย์สุเทพเพชรมากค่ะหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขอยู่ในพื้นที่แล้วก็รับนโยบายไปแล้วแล้วก็จะได้รายงานข้อมูลขึ้นมาโดยโควิดในพื้นที่ชายแดนใต้เนี่ยพบสามสายพันธุ์ด้วยกันก็คือเบต้าอัลฟาและก็เดลต้า สิ่งสำคัญที่จะต้องมีมาตรการต่างๆควบคู่กันไปนะคะก็เพื่อป้องกันละค่ะเพื่อป้องกันโรคในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยให้ได้โดยมีทั้งการ ส่งชุดตรวจ เอ ที เค ลงไปเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ส่งยาฟาวิพีราเวียเข้าไปค่ะเนื่องจากพบว่ามีการใช้ยาแค่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองทำให้อัตราการเสียชีวิตเนี่ยยังคงสูงอยู่ในพื้นที่และก็แนะนำว่าต้องให้ยาในสี่วันแรกค่ะเพราะว่ามันจะได้ผลดีมากโดยตอนนี้เนี่ยส่งไปเพิ่มประมาณหนึ่งล้านเม็ดแล้วก็จะมีการติดตามการควบคุมป้องกันโรคเพิ่มเติมกับทางผู้ตรวจราชการและก็ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอย่างใกล้ชิดค่ะและขณะเดียวกันนะคะก็ยังได้มีการส่งวัคซีนเข้าไปในพื้นที่อีกนับแสนโดสทั้งเอสตราเซเนกาซีโนแวคแล้วก็ไฟเซอร์ ซึ่งทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขเองยังบอกอีกด้วยคุณผู้ฟังว่าได้ให้นโยบายไปนะคะในการดำเนินการจัดทำกราฟแบบจำลองในแต่ละจังหวัดเลยค่ะรวมทั้งสี่จังหวัดภาคใต้ด้วยแต่ว่ายังไม่ได้รับรายงานกลับมาซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมันจะได้มีการควบคุมกำกับดูแลคือจะคล้ายๆกันกับการทำแบบจำลองระดับประเทศละค่ะส่วนการให้วัคซีนในพื้นที่ที่เจอโควิดถึงสามสายพันธุ์นั้นอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ว่าวัคซีนเนี่ยยังใช้เป็นสูตรมาตรฐานอยู่เพราะว่ายังป้องกันได้เพียงแต่ว่าเบต้าเนี่ยอาจจะป้องกันไม่ค่อยได้มากนักการป้องกันเนี่ยน้อยกว่าตัวอื่นๆแต่ที่เหมือนกันก็คือไม่เจ็บป่วยมากไม่ล้มตายซึ่งวัคซีนเนี่ยมีประโยชน์ซึ่งภาคใต้เนี่ยระบบการดูแลรักษาเนี่ยยังพอเพียงมีโรงพยาบาลสนามเนี่ยนะคะ อยู่เนี่ยเห็นบอกว่าคือคนเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าอย่าประมาทนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งดีใจกันไป ก็พอถามว่าสถานการณ์โควิดในภาคใต้ตอนนี้ถึงขั้นเนี่ยต้องล็อกดาวน์ไหมผู้สื่อข่าวก็ถามทางท่านปลัดนะคะท่านปลัดก็ยอมรับเลยค่ะว่าได้นโยบายไปเหมือนกันหากมาตรการที่มีอยู่ไม่พอแล้วก็อาจต้องใช้มาตรการทางสังคมเข้าไปดำเนินการเพิ่มเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเริ่มจะมีการส่งสัญญาณกันออกมานะคะว่าดีไม่ดีเนี่ยสี่จังหวัดใต้นะคะที่ตอนนี้กำลังแรงเลยในแง่ของการระบาดเนี่ยอาจจะมีการล็อกดาวน์สี่จังหวัดชายแดนใต้นะคะหลังจากที่ยอดติดเชื้อมันยังคงพุ่งสูงอยู่อย่างต่อเนื่องคือเกือบเกือบ สองพัน คนต่อวันละค่ะหรือว่าคิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะของยอดทั้งประเทศกันเลยทีเดียวค่ะทีนี้ ทางท่านปลัดเองยังมีการพูดถึงประสิทธิผลจากการล็อกดาวน์ที่ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นเนี่ยน่าจะหมดแล้วเพราะว่าผ่านมาสองเดือนแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้โควิดในประเทศไทยเนี่ยอยู่ตรงทางแยกปลัดบอกเลยก็คือหนึ่งหากไม่มีการดำเนินมาตรการใดหลังจากคลายล็อกดาวน์แล้วก็ผ่อนคลายกิจการกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้มีผู้ติดเชื้อถึงวันละ สามหมื่น รายต่อวันก็ได้ นี่ทางด้านของปลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมาพูดเอาไว้เลยนะคะว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจกันไปอย่าเพิ่งนะคะเอ่อเบาใจกันไปว่าแนวโน้มมันดีแล้วนะคะดีไม่ดีอาจจะมีตัวเลขติดเชื้อถึงวันละ สามหมื่น ก็ได้ และก็สองมีการเพิ่มมาตรการนะคะต้องมีการเพิ่มมาตรการอื่นๆที่มันมีประสิทธิภาพใกล้กันกับการล็อกดาวน์ก็จะทำให้สถานการณ์เนี่ยค่อยๆดีขึ้นค่ะจากนะคะผู้ติดเชื้อรายใหม่วันละ หนึ่งหมื่น รายเหลือ ห้าพัน รายและก็ต่ำกว่า ห้าพัน รายต่อไปซึ่งมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอและต้องการขอความร่วมมือเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายแบบที่สองมีสี่มาตรการด้วยกันก็คือหนึ่งวัคซีนร่วมมือกันฉีดให้เป็นไปตามแผนสิ้นเดือนนี้เข็มหนึ่งครอบคลุม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดือนหน้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และธันวาคม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และรับเข็มสองตามไป และนะคะการป้องกันตัวเองแบบครอบจักรวาลเนี่ยก็ต้องคิดว่าทุกคนที่ใกล้ชิดตัวเองมีโอกาสติดเชื้อแพร่เชื้อได้แม้แต่คนในบ้านก็เพื่อป้องกันการติดเชื้อในครัวเรือนและจะต้องมีชุดตรวจนะคะด้วยตัวเองหรือว่า เอ ที เค ด้วยค่ะซึ่งผู้ประกอบการจะต้องไม่อนุญาตให้คนที่ไม่เข้าข่ายเข้าใช้บริการคนทั่วไปก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการที่เคร่งครัดนะคะซึ่งยังไงก็ตาม รัฐตั้งเป้าเปิดประเทศในช่วงพฤศจิกายนและธันวาคมนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันทำให้ทางแยกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ผู้ติดเชื้อลดลงให้ได้ค่ะอ่ะนี่ล่ะนะคะก็รอลุ้นกันต่อไปสำหรับสถานการณ์นะคะการแพร่ระบาดของโควิด